วันนี้นะคะโบก็มาตัดแว่นโปรเกรสซีฟค่ะ อายุถึงแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะไปเลือกที่นี่เลย moshioptic by Sunglass สามหกห้า นะคะบอกที่นี่เครื่องเจ๋งมากเลย แต่ตอนแรกเราต้องเลือกกรอบแว่นกันก่อนค่ะ
หลังจากได้กรอบแว่นแล้วนะคะ ก็มากรอกข้อมูลเบื้องต้นวัดสายตากันค่ะ เซอร์ไพรส์มากเลยกับเครื่องนี้ที่ทั้งวัดค่าสายตาโรคตาเบื้องต้น อาการตาล้า ตาแพ้แสงได้นะคะ โอดีที่นี่น่ารักมากเลย อีกเครื่องนึงนี่วัดละเอียดมากไม่มึนหัวด้วยค่ะ และที่โบเลือกตัดแว่นที่นี่ เพราะว่าที่นี่มีเลนส์โปรเกรสซีฟหลายแบรนด์ให้ลองใส่ก่อนใส่จริงได้ด้วยโบเลือกเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟจาก Essilor จากนั้นก็วัดจุดประกอบตากันเลยค่ะ น้องโอดีเขาบอกว่ามีรับประกันค่าสายตาแว่นกรอบแว่นด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ mark จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เร็วสะดวกมากๆค่ะ คราวนี้ก็รอแว่นมาส่งเราก็จะได้แบบโปรเกรสซีฟแบบแฟชั่นแฟชั่นด้วยค่ะ
ยังไม่จบขอรับน้องดีออแล้วก็แว่นก๊อปโอ๊กเล่ไปลองด้วยค่ะ